กราบเรียนท่านประธานสภาปฏิรูปแห่งชาติ และท่านสมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาติทุกท่านนะคะ ดิฉันจะขออนุญาตใช้เวลาอีกสักเล็กน้อยที่จะชี้แจงข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวข้องกับภาค 4 นะคะในเรื่องการปฏิรูปและการปรองดองต่อเนื่องจากท่านกรรมาธิการคำนูณสิทธิสมานและก็ท่านกรรมาธิการบรรทูลนะคะ นอกเหนือจากการที่เรามีการกำหนดให้มีกลไกสำคัญในการที่จะขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศนะคะรวมทั้งการสร้างความปรองดองในประเทศตามที่ท่านกรรมาธิการทั้งสองท่านได้พูดไปนะคะไม่ว่าจะเป็นคณะกรรมการยุทธศาสตร์การปฏิรูปแห่งชาติซึ่งเป็นคณะกรรมการเต็มเวลาจำนวนไม่เกิน15ท่านและสภาขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศจำนวน120ท่านตามมาตรา279แล้วเนี่ยนะคะ อย่างที่ท่านกรรมาธิการคำนูณได้เรียนไปว่าการที่เราจะปฏิรูปประเทศซึ่งมีรากฐานมาจากปัญหาเรื่องของความเหลื่อมล้ำและความไม่เป็นธรรมในสังคมรวมทั้งความขัดแย้งต่างๆซึ่งเกิดขึ้นตั้งแต่ในระดับครอบครัวชุมชนมาจนถึงระดับชาตินะคะการมีกลไกระดับชาติเพียงอย่างเดียว อาจจะไม่เพียงพอสำหรับการที่จะทำให้เกิดการขับเคลื่อนการปฏิรูปในภาค 4 นี้นะคะจึงได้มีการกำหนดให้มีสมัชชาพลเมืองนะคะซึ่งเป็นกระบวนการของการที่จะทำให้เกิดการขับเคลื่อนการปฏิรูปลงไปถึงระดับชุมชนและท้องถิ่นซึ่งบัญญัติเอาไว้อยู่ในมาตรา 215 นะคะ ถ้าท่านสมาชิกเปิดไปดูก็จะพบว่าในมาตรา 215 วรรค 3 นะคะกำหนดให้มีการได้มีการพูดถึงสมัชชาพลเมืองซึ่งเป็นบทบัญญัติที่เพิ่มขึ้นมาใหม่โดยวางหลักให้ประชาชนสามารถเข้ามามีส่วนร่วมกับท้องถิ่นด้วยการรวมตัวเป็นสมัชชาพลเมือง และสมัชชาพลเมืองนี้นะคะจะมีลักษณะยืดหยุ่นไปตามสภาพการในสังคมนั้นๆประชาชนที่เข้ามามีส่วนร่วมในสมัชชาพลเมืองจะมีเจตจำนงร่วมกันในการที่จะสร้างประโยชน์ให้กับท้องถิ่น สมัชชาพลเมืองจะเป็นกระบวนการนะคะในวันแรกๆดิฉันได้ยินสมาชิกหลายท่านได้มีการอภิปรายว่ามีการตั้งองค์กรเพิ่มขึ้นมากมายแล้วก็มีลักษณะของการซ้ำซ้อนดิฉันอยากเรียนว่าสมัชชาพลเมืองนั้นไม่ได้มีลักษณะเป็นองค์กรแต่เป็นกระบวนการหลอมรวมนะคะแล้วก็ระดมสรรพปัญญาภูมิปัญญาทั้งหลายที่มีอยู่ในชุมชนที่มีอยู่ในท้องถิ่นนะคะเป็นลักษณะของการสนับสนุนให้เกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้วิเคราะห์สังเคราะห์เพื่อที่จะร่วมกันสร้างวิสัยทัศน์และยุทธศาสตร์การพัฒนาที่ตอบสนองต่อความต้องการของสมาชิกในชุมชนท้องถิ่นนั้นๆอย่างรอบด้าน เป็นประโยชน์ต่อคุณภาพชีวิตของคนทุกคนทุกกลุ่มในลักษณะที่เพื่อที่จะกระจายความเป็นธรรมให้เกิดขึ้นในชุมชนนะคะและดิฉันคิดว่าการที่มีกระบวนการสนับสนุนให้พลเมืองมีความเข้มแข็งในลักษณะนี้เราออกแบบมาเพื่อที่จะเป็นส่วนสนับสนุนกับกลไกระดับชาติเพื่อที่จะทำให้เกิดการขับเคลื่อนการปฏิรูปและการสร้างความปรองดองในชาติซึ่งไปสอดคล้องกับสิทธิมนุษยชนขั้นพื้นฐานของความเป็นพลเมืองในแง่ที่เป็นสิทธิในการที่จะกำหนด วิถีชีวิตหรือเจตจำนงในการดำเนินชีวิตของตนเองหรือภาษาอังกฤษเรียกว่า right to self determination นะคะดังนั้นสมัชชาพลเมืองจึงแตกต่างจากสภาตรวจสอบภาคพลเมืองตามมาตรา 71 เนื่องจากไม่ได้มีบทบาทหรือภารกิจในการที่จะตรวจสอบแต่สมัชชาพลเมืองนะคะจะเป็นกระบวนการเสริมสร้างการทำงานขององค์กรบริหารท้องถิ่นรวมทั้งการขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศและกลไกระดับชาติต่อไปนะคะดังนั้นดิฉันขอ อนุญาตที่จะทำให้ท่านสมาชิกได้เข้าใจตรงกันในประเด็นนี้ที่ระบุเอาไว้ในภาค 4 เกี่ยวกับสมัชชาพลเมืองนะคะขอบพระคุณค่ะ